สวัสดีครับ อันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับ อ่า มาจากอำเภอหนองพอกนะครับ อ่า จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เข้ามาซื้อเครื่องคาบาม่านะครับ เป็นรุ่นร้อยห้าสิบห้าพัทนะครับ รุ่นติดไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เติมน้ำมันเครื่อง อ่า เติมน้ำในหม้อน้ำ เติมน้ำมันดีเซลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะลองให้ลูก อ่า ลองเครื่องให้ลูกค้าต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อาจจะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ
ยางรอ อยากอยากเอา ว่าหรืออยากรอหรืออยากแก่หรืออยากรอหรืออยาก หรืออยากรอหรืออยากก็แก่
ไป ไป พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ก็ลองเครื่องให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเอาขึ้นหลังรถให้ลูกค้านะครับ ราคาเครื่องนะครับ ก็อยู่ที่สามหมื่นหกพันบาทนะครับ ตัวนี้
ครับมันใส่กันว่าพวกสามสิบเก้า
อ่าไม่รวมค่าส่งนะครับ ตัวนี้
สี่สิบ
เครื่องนะครับ สินค้ามีรับประกันสองปีนะครับ
สี่สิบเก้าไป
จากทางบริษัทนะครับนะครับ
หมาหมาที่ไหนเนี่ยนะว่า
ถ้าเครื่องมีปัญหาภายในระยะเวลาประกันสองปีนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์โทรของทางร้านนะครับ หรือนี่ครับจะมีเบอร์ service ของทางบริษัทให้นะครับ
เอาไปใส่ก็ได้
รับประกันนะครับภายในภายในระยะเวลาประกันสองปีนะครับ ยกเว้นทำเครื่องตกน้ำหรือเติมน้ำมันผิดนะครับ เครื่องก็จะไม่รับประกันนะครับ
แข็งนะนะมันเป็นดังไปถ้าแบบนี้มันก็ได้
เบอร์โทรติดต่อของทางร้านนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่งนะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ร้านก็ อ่าร้านอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ อำเภอเลิงนกทานะครับ ตรงข้ามกับ ที่ว่าการอำเภอนะครับ พระพรหมใหม่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับร้าน กงจักรการเกษตรนะครับ นะครับ อ่าหรือสะดวกติดต่อที่เพจทางร้านก็ได้ครับเพจทางร้านมีสองเพจนะครับเพจร้านกงจักรการเกษตรนะครับ แล้วก็เพจร้านคณาทรัพย์การเกษตรนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับของร้านกงจักรการเกษตรนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับ จากอำเภอหนองพอกมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ